นี้ไหม เพราะฉะนั้นในผ้าผืนนี้มันอยู่ครบด้วย ตรีธาตุ เห็นไหม หมอไทยบอกว่าแล้วสอนกันต่อมาว่า รวมทั้งอาจารย์ด้วยป้าบอกว่า ต้องป้าบอกเพราะในแผนไทยมีกฎข้อหนึ่ง ถ้าเผื่ออาจารย์ใช้คำว่า หนึ่งคิดว่าอย่างนี้ป้าหนึ่งจะโดนอย่างนี้ แค่หนึ่งคิดว่า ห้ามคิดเอง ไม่รู้ให้ถาม แล้วกฎเป็นเช่นนั้น เพราะถ้าเธอคิดเองแล้วถ้าเธอคิดผิดล่ะใครได้รับผลกระทบ เธอบาปไหม คนไข้เสี่ยงไหม เพราะเธอคิดเองและคิดผิด แล้วเธอจะรู้ได้ไงว่าเธอคิดถูกหรือคิดผิดถ้าเธอไม่ถาม ครูบาอาจารย์ถ้าเธอไม่ค้นในคัมภีร์ คัมภีร์มีไว้ใช้แค่นี้ไม่ได้เอามาเรียนพี่ นี่เอามาเรียนกันเป็นตุเป็นตะ ทั้งประเทศ แต่กายวิภาคดันไม่เรียน เพราะอะไร ไม่มีคนรู้แล้ว พัทธปิตตะแปลว่า พัทธปิตตะแปลว่า ฮะ พัทธปิตตะแปลว่าตายแล้ว ส่งคืนครูไปหมดแล้วแต่ละคน พัทธปิตตะแปลว่า ดีนอกฝั่งมีลมขึ้นบนมีลมและมีลมลงล่างถูกไหมอุโทอั โทเห็นไหมฉันไม่ถนัดคำบาลีอย่างเธอมีลมขึ้นบนลมลงล่างมันครบตัวยัง เอาแล้วมันขาดตรงไหนอ่ะ ขึ้นบนลงล่างไม่ครบแล้วเหรอ เอ้า แล้วมันวิ่งที่เดียวกันไหมอ่ะ เอ้างงเห็นไหม ลมหยาบอยู่ที่ไหน อันนี้เธอเรียนแล้วนี่ว่า แสดงว่าแฟนคลับฉันทั้งนั้นเลยนี่ว่า สอนง่ายนะอาจารย์แฟนคลับผมหมดเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อ เอ้ยเจออาจารย์ตัวจริงโอเคไหมดีกว่าเจอในเฟซใช่ไหม ขึ้นจอ ทั้งจักรวาล ประกอบไปด้วย ตรีธาตุ เมื่อก่อนนี้ระหว่างดวงดาว ระหว่างโลกถึงดวงจันทร์ ต้องผ่านความมืดไหมผ่านสิ่งที่เรียกว่าสเปซไหม แล้วนักวิทยาศาสตร์แผนปัจจุบันบอกว่ามันคือช่องว่าง เธอรู้ไหมเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันไม่มีช่องว่างอีกต่อไปแล้ว เพราะสิ่งที่เป็นช่องว่างมันคือสิ่งที่เรียกว่าสสารมืด อาจารย์เคยได้ยินไหมสสารมืดเพิ่งค้นพบใหม่เมื่อ 3-4 ปีนี้เอง ไม่มีแม้แต่ช่องว่าง หนึ่งโมเลกุล ในจักรวาล ทุกพื้นที่เต็มไปหมด ด้วยองค์ประกอบต่างๆทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น เธอเห็นลมไหม เห็นแสงไหม แสงเห็นไหม เห็นไหน แสงอยู่ไหนไม่ใช่ เขาไม่เรียกแสงเขาเรียกความสว่างแสงอยู่ไหน เธอไม่เห็น เธอเห็นความร้อนไหม ไม่เห็น แต่สิ่งทั้งหมดที่อาจารย์พูดมามีอยู่จริงไหม แต่เธอเห็นไหม แล้วเธอรู้ได้ไงว่าผีไม่มีจริง แค่เธอมองไม่เห็น มันคือพลังงาน พลังงานทุกชนิดอยู่ในจักรวาลทั้งหมด ในการแพทย์แผนไทยเราแบ่งหมวดพลังงานออกเป็น4 1. พลังงานปิตตะพลังงานวาตะและพลังงานเสมหะ คือพลังงานความร้อนพลังงานลมและพลังงานน้ำซึ่งไปกระทำให้วัตถุคือดินกำเริบหย่อนหรือพิการไป โลกมนุษย์คือ ดิน ในดินมีมหาสมุทรถูกไหม น้ำ
เฮ้ยนี่วันนี้
มีความร้อนอยู่ไหม
อัดเลยเหรอ
ที่ใต้พื้นพิภพ
เป็นไปได้ไงนี่
มีลม อยู่รอบๆไหม
ไม่ใช่ของเก่า
มีครบตีธาตุไหม ผ้าผืนนี้มีครบตีธาตุไหมในน้ำขวดนี้เธอว่ามีครบตีธาตุไหม มีความร้อนอยู่ในนี้ไหมไอ้นี่มีน้ำอยู่มีลมวิ่งอยู่ในน้ำไหม ใครเถียง ใครจะเถียงอาจารย์บ้าง อาจารย์ก็จะให้มาเถียงกับไอ้ขวดน้ำอันเนี้ย แล้วเอาขวดน้ำเนี้ยไปดูอุณหภูมิกันเลย ทุกสิ่งอยู่ในนี้ทุกสิ่งอยู่ใน จักรวาล ทุกสิ่งอยู่ในการแพทย์แผนไทย เราเรียนเรื่องธาตุ42 ประการประมาณ5 ปีจบ อย่างละเอียดยิบ เราเรียนกายวิภาคศาสตร์และสรีรศาสตร์ โดยผ่านทางธาตุ42 ประการ และนั่นคืออนาโตมีของเรา เธอจบอนาโตมี42 ประการใน5 ปีเธอจะรู้ความเป็นปกติและความเป็นไปโดยธรรมชาติของร่างกายเราไหม ทราบไหม แล้วเธอเป็นหมอได้ยัง ได้นะ เมื่อเธอรู้ความเป็นปกติ เมื่อความเป็นปกติเป็นความไม่ปกติเธอจะรู้ความไม่ปกตินั้นไหมเพราะเธอรู้ความเป็นปกติ ธาตุดิน มี20ส่วน น้ำ12ลม6ไฟ4เธอเอามาบวกกันสิเอาตัวเลขไหนมาบวกกันก็ได้บวกดิบวกในใจนี่แหละ ผลลัพธ์ออกมาเป็นเลข คู่ เสมอไหม มันจะได้คี่ไหม ฮะ ไม่ได้ถ้าเผื่อได้ก็ประยุทธ์เสียใจเหตุเนาะโอเค ถ้าเผื่อได้เลขคี่ออกมาแสดงว่าเธอคำนวณผิดไหมผิด ทำไมอนาโตมีของเราถึงเป็นเลขคู่ เธอจำที่อาจารย์บอกได้ไหม ปรัชญาแนวคิดของเราเมื่อเกิดสิ่งหนึ่งจะทำให้เกิดอีกสิ่งหนึ่ง ไปกระทบอีกสิ่งหนึ่งจนเกิดอีกสิ่งหนึ่งทำให้ไปกระทบอีกสิ่งหนึ่งกลับมาหาอีกสิ่งหนึ่ง ทุกอย่างถูกจับคู่ไว้หมด คือความเป็นปกติ ที่ ถ้าเผื่อพี่เป็นเนื้องอก ดินมันจะเกินมา1ไหม20มันจะกลายเป็น21เมื่อพี่เอาเมื่อมันเป็น21พี่ไปบวกกับอะไรก็แล้วแต่มันจะออกมาเป็นเลข คี่ มันจะไม่ได้คู่ต่อไปแล้ว พี่ลองเอา21ไปบวก4ออกมาเป็น25เอา21ไปบวก6ออกมาเป็น27คือความ ป่วยเกิดขึ้นแล้ว พี่รู้ไหมเวลาหมอไทยโบราณแม้แต่หมอพื้นบ้านต่างๆเวลาเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาหาหมอนะ3 วัน 5 วัน 7 วัน เวลาเขาจะตั้งยาหม้อ3 วัน 5 วัน 7 วันกินแล้วจืด เวลาหมอจะจ่ายยาเม็ดให้คนไข้3 เม็ด 5 เม็ด 7 เม็ด เธอเอาเลขคี่มาบวกกันสิคี่บวกคี่ไม่ว่าจะบวกกันกี่ล้านรอบมันจะกลายเป็นเลข คู่เสมอ เพราะว่าเมื่อเกิดกำเริบหย่อนหรือพิการไปร่างกายเราจะเกิด เลขคี่นี้ การรักษาทั้งหมดให้เป็นเลขคี่ เพราะเมื่อคี่เจอกับคี่ร่างกายจะกลับมาอยู่ในภาวะสมดุลคือกลับมาเป็นคู่ ในดิน20 Coffee please. I would like to have coffee. AEC ที่ AEC เห็นฮิตกันนักเหลือเกิน AEC เนี่ย สอนจนครบ 42 โอเคไหม เอาแค่ให้เธอเห็นภาพทั่วๆไป ตาอยู่ในดินไหม อวัยวะที่ใช้ในการมองมักจะมีอุณหภูมิสูงขึ้นเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดี เฮ้ยจริงวะ จริงวะ ปาก อันนี้เด็ดสุดเลย อวัยวะที่ใช้ในการพูดส่วนมากจะอยู่ไม่ตรงกับใจ อันนี้แสบที่สุด เห็นไหม เอามาดูในแผนไทย อาจารย์ท่านยังงงๆอยู่ เอ๊ะ ไอหมอนี่มันพูดอะไร <laughs> พูดเล่นนะอาจารย์เมื่อกี้ อ่ะ มาดูกัน เดี๋ยวหาก่อนนะ เขียนไว้ตรงไหนวะ เดี๋ยวเบรกกี่โมงอะ แล้วนี่มันกี่โมงแล้ว
10:15ค่ะ
คุยไปก่อนนะ ถ้าเผื่อเธอคอยติดตามเฟซอาจารย์ล่าสุดอาจารย์ลงเรื่องอะไรไว้ ไม่ใช่ผัดกะเพราเมื่อวานเอาวันนี้ดิ วันนี้ทำอะไร ฮะ เอาตอบไม่คนละอย่างแล้ว ข้าวหุงกะเพรา ข้าวมัน เดี๋ยวอาจารย์หาก่อนนะมันเยอะมากเลยเดี๋ยวนะ รอก่อนนะ
เก่งแต่ต้องเอาเรียนมาเสริมให้
อ่ะเจอละ
เอา
ใครนวดไม่เป็นยกมือ
ที่อาจารย์ว่าเลยเป็นคนเดียว
มีอาจารย์คนเดียวนะ นอกนั้นนวดกันหมด อาจารย์ถามเธอคำ ถ้าเอาหมอเมื่อ150 ปี กลับย้อนเวลากลับมาผ่านทาง โดเรมอน เขาจะรู้จักสัญญาณ4สัญญาณ5สัญญาณ6สัญญาณ1สัญญาณ2ไหมคุณหมอ รู้จักไหม แต่พวกเธอรู้จักถูกไหม คำถามเธอมาจากไหน ไปคิดดู เมื่อ คน100 กว่าปีที่แล้วเขาไม่รู้จักสัญญาณเลยเธอไปเอามาจากไหน ถามง่ายๆไปเอามาจากไหน มีใครตอบได้2อาจารย์เคยได้ยินนวดแบบราชสำนักไหม ผมอะราชสำนักตัวจริง บรรพบุรุษอยู่กรมหมอหลวงจริงเพราะว่าท่านเป็นแพทย์อยู่ในวังหลวง เธอรู้ไหมกฎเขาว่ายังไง นวดเจ้านายพระองค์ท่านแล้ว ก็จบแค่นั้นเอามาบอกใครอีกไม่ได้อีก ทุกอย่างจะอยู่ในกำแพง เธอนวดเจ้านาย ราชสำนักกันละเธอขึ้นมานี่เลย กดเลย เธอทำอย่างนี้กับพระองค์ท่านได้ไหม แล้วเธอไปเอามาจากไหนราชสำนักอะถามครับ ไปเอามาจากไหนไม่ทราบ ราชะแปลว่าราชาสำนักถิ่นที่อยู่แห่งพระราชา เธอเป็นใคร ฉันยังไม่กล้าเลยขนาดฉันเจ้านะ แล้วเธอเป็นใคร พูดให้คิด เส้นประธาน10รู้จักใช้กันไหม รู้จักไหม รู้จักแต่ชื่อ ใช้ยังไง พี่คนอยู่นี้ไม่รู้จักกันนะ รู้จักว่าสุมนามันอยู่ตรงนี้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรรู้ไหม ไม่รู้ เอาไปใช้วินิจฉัยยังไงรู้ไหมพี่ ไม่รู้ ครูบาอาจารย์สมัยก่อนท่านจะรู้จักสัญญาณไหมพี่ รู้จักแต่เส้น10ถูกไหมพี่ แล้วเส้น10หายไปจากหัวพวกเขาหมดแล้วอ่ะพี่ว่ามันถูกมันผิด ผิด นี่ไงพี่ ไอ้สิ่งที่เรียนดันไม่เรียนไปเรียนไอ้สิ่งที่มันไม่ควรจะเรียน
เขาก็สอนแบบนั้นแหละ
นะ แล้วจะทำไงอ่ะทีเนี้ย
ที่ไปเรียนเขาก็สอนแบบนั้นเราต้องแบบ
ใช่ใช่
นั้น
พี่แล้วมันจะปล่อยให้มันผิดไปอีกกี่ชั่วอายุคนล่ะเหมือนคำว่าสมุนไพรอ่ะถามคำหนึ่ง
ปฏิเสธไม่ได้
ฉันไปเอาหอยมาจากมหาสมุทรอินเดีย จะเรียกว่าสมุนไพรได้ไหม ได้ในมุมมองที่ว่าเธอบอกว่าสมุนไพรมันแปลว่าพืชสัตว์ธาตุฉันถามคำหนึ่งสมุนแปลว่า ไพรแปลว่า เพราะฉะนั้นหอยจากมหาสมุทรอินเดียก็ไม่ใช่สิ พี่มันผิดเครื่องแต่งตัวไหม เนี่ยเรียกเครื่องแต่งตัวไหม ใช้เครื่องเฟอร์นิเจอร์ไหม หม้ออยู่ในครัวเรียกเครื่องครัวไหม เวลาเราทำอาหารเรียกส่วนประกอบเครื่องประกอบไหม แล้วทำไมเธอไม่เรียกว่ายาว่าเครื่องยาล่ะ มันก็จบแล้ว คนโบราณเขาไม่รู้จักหรอกสมุนไพรเขาเรียกเครื่องยาสิ่งที่นำมาประกอบจัดปรุงเป็นตำรับยา เขาเรียกเครื่องยาพี่ เขาไม่ได้เรียกว่าสมุนไพร มาจากไหน มิทราบ จริงป่ะ พี่หนวดจริง เห็นไหม พี่หนวดพี่ผมเรียกแกพี่หนวดผมไม่รู้ชื่อแก เอามาดูกัน พี่ วสาบาลีว่าไอ้ไม่ใช่หนังบาลีว่า ฮะ ตะโจเปล่า ตายแล้วหมอเหมอลืมหมดแล้วนี่ขนาดบาลีลืม ตะโจไหม ตะโจผิวหนัง พี่ป้าผมสอนไงว่าผมไม่รู้ผมสอนนะ พี่เรียนตะโจจบ ว่ามันเป็นหนึ่งในดิน20ถูกไหม ไม่มีการเพิ่มอะไรแล้วใช่ไหมแต่คนโบราณเขาสอนอย่างนี้พี่ผมจะอ่านให้พี่ฟังนะ ปกคลุมทั่วกาย เพื่อปกป้องอวัยวะภายในมิให้กระจายจากกัน เป็นระบบระบายกำเดาภายในและป้องกันกำเดาภายนอก เป็นที่ระบายตะกรันออกจากภายในปกป้องกายจากโรคร้ายมิให้สิ่งสกปรกเข้าร่างกาย ผิวสวยกระจ่างเลือดดีกายสมบูรณ์ผิวบ่งามใสเลือดนั้นซีดจางไปผิวแห้งแตกกำเดามากนักผิวบวมเปล่งน้ำล้นเกินผิวขาวเลือดเปรี้ยวนักแพ้ทางเสมหะผิวดำแดงเลือดนั้นเค็มนักแพ้ทางปิตตะกำเดา ผิวดำมากเลือดเค็มมากน้ำนั้นน้อยผิวเป็นจ้ำเป็นรอยแดงมีตะกรันในโลหิต ผิวจักงามด้วยโลหิตงาม เพราะไหม แล้วเขาสอนกันอย่างนี้พี่เรียนตะโจจบ ผมเรียนลักษณะผิวพี่ ยกอีกอันหนึ่งให้สอง เส้นเอ็นภาษาบาลีว่า ไปอยู่แถวหลังบ้าง เส้นเอ็น ฮะนหารู เธอเรียนนหารูแล้วเรียนอะไรต่อจากนหารูอีกไหม จบ จารย์เรียนกันอย่างนี้จริงๆนหารูจบ เรียนอย่างเงี้ยสั้นง่ายเข้าใจไม่เข้าใจเลย เข้าใจว่ามันคือนหารูจบ ร้อยรัดไปตามกระดูก จริงไหม แผ่ออกไปทั่วร่างกายจริงไหม มีกำเดาอุ่นกาย มีวาตะทั่วกาย แลเสมหะโลหิตังเสมหะปุโพเคลื่อนอยู่ภายใน เขาบอกองค์ประกอบของเส้นเอ็นอยู่ไหม กระดูกเคลื่อนไปเส้นเอ็นเคลื่อนตาม มีความยืดหยุ่นประคองกระดูกไว้ดุจสิ่งที่นิ่มปกป้องส่วนที่แข็ง เส้นเอ็นนอกจากยึดกับกระดูกไว้แล้ว เส้นเอ็นยังยึดกล้ามเนื้อไว้กับกระดูกอีกด้วย โดยมีพังผืดมัดรัดกล้ามเนื้อไว้อีกชั้นหนึ่ง ทำงานประสานเชื่อมกันเป็นหนึ่งเดียวเสมอ เจ๋งกว่าคำว่านาหาลูจบไหม
มัน
เข้าใจกว่าไหม
เคยอ่าน
เห็นไหม นี่อาจารย์พูดให้ฟังย่อๆนะถ้าเผื่อเรียนกันจริงๆแค่นาหาลูก็ยาวเหยียดเลยมันอยู่ตรงไหนมันลักษณะมันเป็นยังไง ถ้าเผื่อมัน กำเริบเป็นยังไงพิการเป็นยังไงหย่อนเป็นยังไง อัตถิมิชังแปลว่าภาษาไทยคือ อัตถิมิชัง เยื่อในกระดูก พี่เรียนมายังไงอัตถิมิชังจบ นี่ขนาดระดับนี้นะอัตถิมิชังจบ ไม่มีการสอนต่อจากนั้นอีกว่าสอนว่ามันคือเยื่อในกระดูกจบไหมพี่จบแล้วใช่ไหม ถ้าเผื่ออย่างนี้ล่ะพี่ฟังผมนะอย่าเพิ่งจดนะพี่ลองฟังผมให้เข้าใจ กระดูกมีลักษณะเป็นรูพรุนจริงไหมพี่เวลาเราไปขึ้นเมรุแล้วต้องเก็บอะ ใช่ไหมเคยอะรุ่นนี้เคยเก็บหมดอะผมด้วย มีเยื่อกระดูกสอดประสานมีเยื่อ ของกระดูกสอดประสานไว้ให้คงรูปอยู่ได้ ในเยื่อนั้นมีครบทั้งตรีธาตุ มีความเหนียวยึดติดเชื่อมประสาน และเยื่อนั้นมีสีขาวอมแดงฝางเขาบอกสีไว้อีก ดุจดังเนื้อดินเกาะเกี่ยวกันได้ด้วยเนื้อเยื่อของดินฉะนั้น เยื่อกระดูกนั้นต้องมีความชุ่มแห่งโลหิตัง เพื่อหล่อเลี้ยงกระดูกไว้ บอกหน้าที่เลยไหมพี่ กระดูกและเยื่อกระดูกเป็นหนึ่งเดียวกันจะแยกจากกันมิได้ หากเยื่อสมบูรณ์ด้วยโลหิตกระดูกย่อมแข็งแรงหากเยื่อนั้นแห้งไปกระดูกจะเปราะแตกออก คนโบราณไม่ได้บำรุงด้วยแคลเซียมที่เนื้อกระดูกเราบำรุงไปที่เยื่อของกระดูกต่างหาก ในขณะที่แผนปัจจุบัน ไปที่ กระดูกเราชั้นไปที่เยื่อกระดูก เพราะกายวิภาคฉันสอนอย่างนี้ นี่แค่ยกตัวอย่างดิน20นะยกแค่นี้พอเวลามีน้อยแต่เธอเข้าใจยังว่าเราเรียนอะไรกัน ในเรื่องของดิน อาจารย์ว่ามันเจ๋งไหม กายวิภาคอย่างเงี้ย เข้าใจกว่าไหม เมื่อเรียนครบจบหมดเราไม่ได้เรียนแค่20เรียนทั้งตัวพี่ เราเรียนตั้งแต่เส้นผมเธอดูนะ ดูนะ โทษนะ หยิกนิดหน่อยเห็นไหม นิดเดียว หยิกมากกว่านี้ถูกไหม ถูกไหมตรงเนี้ย หยิกมากกว่าตรงนี้อีกเห็นไหม ถูกไหม เราสอนกันว่าทำไมจึงเป็นอย่างนั้นด้วยซ้ำไป สอนถึงขนาดรากผม ตรงนี้ ขนาดอย่างลากลึกไปเท่าไหร่เส้นขนตรงนี้อย่างลากลึกไปเท่าไหร่ ทำไมตรงนี้มันหยิกกับตรงนี้ทำไมตรงนี้มันหยิกกับตรงนี้สอนหมด บอกให้นิดนึง มันต่างกันด้วยราคาน้ำขิง แผนปัจจุบันมีไหม ฉันมีอ่ะ เจ๋งมากเหรอ อ่ะ ขึ้นชาร์ตไหนขึ้นได้ยังพี่ พี่จะเบรกยังอ่ะ อย่าพึ่งเลยนะ แป๊บนึงเดี๋ยวค่อยเบรกให้ เอาลืมกินว่ะ มาใส่น้ำตาลทรายหน่อย เฮ้ย เขาทำมาดี <laughs> ดินอยู่เฉยๆเนี่ย ดินน่ะคือร่างกายเรา อยู่เฉยๆมันจะเป็นยังไง ปกติดินมันจะป่วยได้ไหม คิดดินจะป่วยได้ไหม ไม่ได้ ถ้าไม่เกิดความผิดปกติไปของ น้ำลมไฟ เพราะน้ำลมไฟ ที่ ขาดภาวะสมดุลไป มีกำเริบมีหย่อน จะกระทำให้ดินเกิดอาการกำเริบหย่อนหรือพิการตาม เวลาเธอคนไข้มาหาหมอ เวลาคนไข้มาหาหมอ ปีนี้เท่าไหร่พี่50เดี๋ยวพี่ สมัยสาวๆอ่ะ เดี๋ยวนี้ก็ยังสาวนะผมไม่ได้ว่า แต่สมัยสาวกันเนี้ย ตอนประจำเดือนมาใหม่ๆชอบปวดท้องกลาง แล้วก็ชอบมีตกขาวแทรก 2-3 วันแรกก่อนเนื้อประจำเดือนจะมา เดี๋ยวนี้เป็นภูมิแพ้ ถูกไหมพี่ อาจารย์ไม่ได้ดูจากลักษณะภายนอก อาจารย์ย้อนรูปร่างแกไปเมื่อ 40 ปีที่แล้ว เพื่อจะดูลักษณะธาตุเดิมของเขา เวลาเราวินิจฉัยอาการคนไข้ทั้งหมดเราวินิจฉัยจากตรีธาตุทั้งหมด เพราะว่า คนไข้เวลามาหาเรามาด้วยอาการทางตรีธาตุ มันมืดไปเปล่ามันสว่างเนาะ ตรีธาตุแรก ปิตตะ เธอรู้นะ เธอชอบพูดเรื่องว่าดินน้ำลมไฟถูกไหม เธอว่าหมอไทยเขาจะไล่อย่างเธอไหมดินน้ำลมไฟอ่ะ ไม่หมอไทยเขาไล่ว่า ไฟ ลมน้ำ ไฟลมน้ำดิน เราไม่ได้ไล่ว่าดินน้ำลมไฟเราไล่ไฟลมน้ำดินเธอรู้ไหมวัยรุ่นว่าทำไมเราถึงไปไล่ไฟลมน้ำดิน ทำไมไม่ไล่ดินน้ำลมไฟล่ะเพราะไฟ เกิดก่อน จึงเกิดลมจึงพัดน้ำไปกระทบดินมันจึงเป็นไฟ ลมน้ำดินและเวลาสอนกายวิภาคเราก็จะสอนไปตามไฟลมน้ำดิน เปิดฉากแรกเราก็ขึ้นเลยไฟ มีคำว่าปิตตะเตโช มีคำว่าปิตตะ เปิดให้อาจารย์หน่อยดิ ปิตตะคือขอบคุณครับ อะไร ตรงนี้อะไร พระอาทิตย์ ส่องแสงสว่างมายังโลกมนุษย์ทำให้ อบอุ่น พระอาทิตย์คือปิตตะ แสงคือเตโช ความสว่างคือไฟ ความร้อนจากโลกมนุษย์คือกำเดา ยังงงอยู่ เดี๋ยวอธิบายหลังจากเบรกแค่10 นาทีเบรกครับ